เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยทางค่ายก็ได้มีการชี้แจงไปทั้งหมดแล้วครับผมก็เป็นไปตามที่ค่ายชี้แจง
อืม คือในส่วนตัวเราก็เคลียร์ชัดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือตามที่เพราะว่าก่อนที่เราจะมีการชี้แจงไปเนี่ยเราก็มีการประชุมปรึกษากันเรียบร้อยแล้วครับว่ามันเป็นไปตามนั้นทั้งหมด
อืม อืม
ส่วนส่วนตัวส่วนตัวเราค่อนข้างแบบนอยหรือว่าซีเรียสกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นไหม
เออ เครียดไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ก็ซีเรียสครับซีเรียสแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็พยายามทำให้ทุกทุกงานให้เต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับผมก็ถือว่าเอ่องานหน้าๆเราก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม เพราะ เพราะพอจบจาก fan meet ก็มี fan meet ต่อ
จบกับแฟนใช่ครับก็มี fan meet ต่อใช่ครับผมก็
อ่า เป็น fan meet เดี่ยวเลย
ใช่ fan meet เดี่ยวครับที่ที่ผ่านมาล่าสุดก็มีเอ่อ fan meet ที่ fan meet เดี่ยวที่อินโดไปครับผมต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆมากๆเลยเพราะว่าแฟนๆน่ารักมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆกับโชว์นั้นแล้วเราก็พยายามแบบสร้างสรรค์โชว์ใหม่ๆที่แฟนๆยังไม่เคยเห็นเราโชว์ที่ไหนมาก่อนด้วยครับ
อืม อ่ะ อ่ะ ไม่ อ่ะ ขอถามอีกอย่างหนึ่งคือล่าสุดก็มีคนจับผิดรูปพี่มิ
ครับ
ที่มีนลงรูปแล้วแบบว่า
นพิชยาแล้วก็
รูปที่เขาลงไม่ชัด
เบอร์เบอร์แล้วมันเหมือน
ครับ
คนก็เลยเอาเอาหน้าเราไปเทียบกับเงา
คล้าย ว่าว่าดูเหมือนว่าดู
เหรอครับ
เออ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เงาเหมือนเออเงาเหมือนน้องวิน
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลย
ยัง
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังวิน วินเองได้เห็นภาพนั้นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลยไม่รู้
เราเออหรือเปล่า
เหรอเหรอไม่ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ซีเรียสไหมคะแบบว่าพอคนแบบเอ๊ะเข้าใจผิดว่าเอ้ยหรือว่าเออ
คนไปถามเยอะมากเลยว่าใช่วินหรือเปล่าใช่วินหรือเปล่า
ว่าหนุ่มนิรนามของพี่พี่มินเป็นวิน
ไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลย
ไอเนี่ย
เออเออเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
อ๋อ
นะเหมือนอยู่นะ
เหมือนไหม
ปูหน้าได้
เอาเหมือนอยู่นะ
เหมือนไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ่ะรู้สึกไงว่าคนทักว่าเป็นเราเยอะมาก
เออ
จริงเหรอวันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับก็ก็
เออ
เออวินแน่เลยวินแน่
อ๋อก็บอกว่าไม่ใช่ณตอนนี้นะครับ
สบายใจได้เนาะเออ
ครับผมครับผมไม่ใช่ครับ
อ่ะแล้วสถานะของเราล่ะคะยังไง
ว่างครับ
เออ
เปิดรับไหมคะ
ครับผม อะไรนะ
เปิดรับไหม
พี่ก็ว่างพี่ก็บอกพี่ก็ว่าง
เปิดเปิดใจ
พี่ว่างเหมือนกันเหรอ
เออ
ใช่พี่ก็ว่าเหมือนกัน
เออ
แล้ววันเกิดที่ผ่านมาเป็นไง
เออวันเกิดที่ผ่านมาก็มีไปทำบุญกับแฟนๆครับที่ชัยภูมิครับผมก็เป็นการเขาเรียกว่าถวายพระที่เราได้มีการหล่อในปีที่แล้วไปแล้วอันนี้ก็เป็นพิธีถวายครับก็โหดีใจมากๆดีใจที่คือไกลมากๆไม่คิดว่าแฟนๆจะมาร่วมกันทำบุญเยอะขนาดนี้ครับดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกอนุโมทนาบุญกับแฟนทุกคนมากๆเลยครับ
อ่า อืม
อย่างปีนี้ทำไมเริ่มเป็นวันนั้นอ่ะ
เพราะว่าจริงๆคือตอนแรกผมหานานมากผมผมหาวัดที่ยังต้องบอกว่าไม่ค่อยเจริญหรือคนยังเข้าถึงไม่ค่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามหาวัดแล้วจนมาคนแนะนำวัดนี้มาเราก็รู้สึกว่าเออยังขาดแคลนอะไรหลายอย่างก็เลยเลือกวัดนี้ครับ
เออ
แฟนๆก็ตามไป
ใช่แฟนๆก็ตามไปถึงที่ชัยภูมิครับวัดโนนหัวช้าง
ถึงที่
มีมียอดทำบุญเป็นยอดกฐินนะคะได้ได้เงินประมาณทะลุเท่าไหร่
ใช่ครับ เอ่อเห็นประมาณสอง สองแสนกว่าสองแสนกว่าครับผมก็อนุโมทนาบุญครับ
เออ ซึ่งเอาไปทำอะไรบ้าง
ซึ่งเอาไปจริงๆตรงนั้นน่ะผมมีสร้างเป็นโรงครัวมีห้องน้ำเพิ่มให้ครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าพอที่จะเป็น project อะไรได้ต่อ
เราซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างคะปีนี้ให้ตัวเองบ้าง
ยังเลยยังเลย
อ้าวยังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ
ตั้งใจไว้ไหมครับว่าจะซื้ออะไร
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรเคยบอกไปแล้วว่าข้อมือข้อมือโล่งมาก
อ่ะยังไม่ซื้ออีกเหรอ
ยังไม่ได้ซื้อเลยครับเก็บตังค์อยู่ครับ
อืมอุ้ย
อืม
ต้องเก็บอีกเหรอระดับนี้ต้องเก็บ
<laughs> เก็บครับ
หรือว่าเราจะแจ้งพี่ไบร์ทไปว่าเออเนี่ยข้อมือมัน
เออข้อมือ
ก็
นี่นะ
มันโล่งแจ็คไบรท์
ผมผมผมส่งผ่านไปหลายสื่อมากแล้วเนี่ยฮะไม่รู้ว่าถึงเขาหรือยังเนี่ยครับผม
อ่า จริงๆมันต้องระบุชัดเจนไปเลยไงเขาจะได้แบบว่าอ๋อถึง
เออว่าพี่ไปซื้อหน่อยค่ะ
เออ
เรา
ชัดเจนกันไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียมารยาทเราก็เรา
เออ
เออ
ก็โปรยๆไปก่อน
เออแล้วข้อมือมันมันยาวเท่าไหร่มันกว้างเท่าไหร่เขาจะได้กะถูก
ประมาณไซส์สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยแหละครับ
เออเห็นไหม
ก็ระบุไปเลยดีกว่าขนาด
เออ
เออ
นี้แล้วครับผมล้อเล่น
อ่ะบอกเขาเลยค่ะ
ไม่จริงๆอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้
ไม่ใช่อะไรก็ได้หรอก
ไม่แต่ว่า
เออ
อะไรก็ได้เดี๋ยวข้อข้อมือโล่งเลยอะไรก็ได้
ไซส์อะไรไซส์อะไรไซส์อะไรข้อมือ
ได้อะไรคะ
สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยรอรอรอ
เออ
เออ
แต่เขายังไม่ได้ให้ของขวัญ
ยังไม่ได้ให้ครับยังไม่ให้คือเขาเดินทางเยอะด้วยเราก็เดินทางเยอะด้วยก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสได้มาเจอกันเลย
อ๋อ เออ
เดี๋ยวนะคุณ
แต่เราให้ของเขาไปแล้วใช่ไหมวันเกิดเขา
ให้ไปแล้วครับ
เออเห็นบอกว่าจริง
เอออันนี้คือฝากทวงกลับ
อะอะไรนะ
ทวงทวง
<laughs> ไม่หรอกก็รอว่างก็ค่อยให้ค่อยให้ก็ได้ครับ
เห็นบอกว่า เออเห็นบอกว่าของขวัญที่เราให้เขาก็คือไม่ธรรมดา
เออ
limited อยู่
ใช่คือที่ให้ช้าเนี่ยเพราะว่ารอเขาเลือกของคือผมก็ทักไปถามนานมากแล้วว่าแบบสรุปอยากได้อะไรอยากได้อะไรอะไรเงี้ยก็เลยรอเขาพอเขารู้แล้วว่าอยากได้อะไรก็จัดให้
เออ
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไปเลือกเลยก็ส่งให้เขาเลย
อะไรนะ
เราก็ไปเลือกมาเลยแล้ว
ไม่กลัวกลัวแบบเขาไม่ชอบไงก็เลยแบบเอาที่เขาชอบเลยดีกว่า
ไม่หมายถึง
หมายถึงของขวัญเราอะเราก็ไปเลือกแล้วแล้วเราก็ส่งไปให้เขาเลย
อ๋อของขวัญผมอ๋อ
อ่ะโอนกลับมาด้วย
อ๋อ
ซื้อแล้ว
โอน
ได้เหรอ
กระดาษโอนจ่ายด้วย
เอาซื้ออะไรก็ได้แหละอันนั้น
เออ
เออ
มันอันนั้นมันแพงด้วยครับแพงแพงเกินแพงเกิน
อืม แต่ก็แค่รออยู่
แพงเกิน
อ่ะ
อ่ะอ่ะโชว์โชว์
แต่ว่างอยู่อะ
รอยังไงนะรอยังไงนะรอยังไงนะ
โชว์ข้อมืออีกทีโชว์ข้อมืออีกทีอ่าไซส์ที่หก
เออ
อะรอยังไงนะเออ
เออ
ได้สิบหกเนาะได้สิบหกเออ
อุ้ยโล่งจัง
เผลอๆแบบเผลอ
ข้อมือเราโล่งจังอย่างเงี้ย
เออ
เพราะมึงเริ่มจังเออ
ๆเออ
เออ
โอเค
โอเคค่
โอเคค่ะขอบ
โอเค
ะ
คุณ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้